สวัสดีครับทุกคนวันนี้ฉันจะพาไปฟังเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นในแยกวัดป่า ที่นี่มีเรื่องเล่าขนหัวลุกเกี่ยวกับผีตายทั้งกลมที่ยังไม่ไปไหน เรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้นมานานหลายสิบปี ฉันจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดจนทุกคนได้สัมผัสความจริง เตรียมใจให้พร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับ เรื่อง ผีตายทั้งกลมแยกวัดป่า ตอนที่หนึ่งผีตายทั้งกลมแยกวัดป่า ฉันกับเพื่อนเดินทางไปแยกวัดป่า ที่คนพูดกันว่ามีเรื่องราวลึกลับมากมาย ฉันได้ยินมาว่าที่นั่นมีผีตายทั้งกลม ที่ถูกฝังไม่ถูกที่และยังวงเวียนอยู่ ตอนที่ฉันไปถึงบรรยากาศมันเงียบมาก เหมือนเวลาหยุดหมุนไปชั่วขณะ แสงแดดลอดผ่านใบไม้ลงมาเป็นจุดๆ ลมพัดผ่านทำให้เสียงใบไม้กรอบแกรบ ฉันกับเพื่อนเริ่มเดินเข้าไปในป่า ทางเดินเล็กๆที่คนไม่ค่อยใช้กัน ฉันเห็นเศษของวัดเก่าที่พังทลาย เหลือแต่ซากศาลาและแท่งเสาหัก ฉันได้ยินเสียงแปลกๆมาจากลึกเข้าไป เหมือนเสียงคนพูดคุยกันเบาๆแต่ไม่มีใครอยู่ ฉันกับเพื่อนหันหน้ามองกันด้วยความหวาดกลัว แต่มันก็ทำให้ฉันอยากรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ฉันถามเพื่อนว่าเคยมาที่นี่มาก่อนไหม เพื่อนชะงักและตอบว่าไม่เคยได้ยินแต่เล่า ฉันเริ่มเดินต่อไปเรื่อยๆเห็นรอยเท้าบนดินเปียก มันเหมือนจะพาไปยังจุดที่ลึกที่สุดในป่า ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังมองฉันอยู่ แต่พอฉันหันกลับไปก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ฉันกับเพื่อนเดินไปเรื่อยๆจนพบหลุมศพเก่า มันไม่มีป้ายชื่อมีเพียงดินที่ถมทับไว้ ฉันถามเพื่อนว่าทำไมถึงมีหลุมศพกลางป่าแบบนี้ เพื่อนบอกว่าที่นี่คือที่ฝังศพของคนตายโหง ตายโดยไม่ได้รับการพิสูจน์และไม่ได้บวช จึงถูกฝังรวมกันแบบตายทั้งกลม ฉันรู้สึกหนาววูบขึ้นมาตามร่างกาย เสียงลมเริ่มกระโชกแรงขึ้นกว่าเดิม ใบไม้ไหวอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนมีใครกำลังเดินผ่านฉันไป ฉันเริ่มไม่มั่นใจในความกล้าของตัวเอง แต่ก็อยากรู้ว่าเรื่องราวของที่นี่เป็นยังไง ฉันกับเพื่อนตัดสินใจเดินต่อเข้าไปอีก เพื่อหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ในแยกวัดป่า ฉันกับเพื่อนเดินลึกเข้าไปในป่าอีก ต้นไม้เริ่มหนาแน่นและแสงแดดจางลง ฉันเห็นร่องรอยเก่าๆที่เหมือนจะเป็นทางเดิน ทางเดินนั้นเหมือนจะพาไปยังส่วนกลางของป่า เพื่อนชี้ไปที่ซากศาลาเก่าๆใบไม้แห้งร่วงเต็มพื้น บรรยากาศเงียบจนฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ฉันรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับมือฉันอยู่ แต่พอฉันหันไปก็ไม่มีใครอยู่ใกล้ ฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆอยู่รอบตัว เหมือนเสียงคนกำลังเรียกชื่อฉันอยู่ ฉันถามเพื่อนว่าเขาได้ยินเสียงนี้ไหม เพื่อนส่ายหน้าแล้วบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย ฉันกับเพื่อนเดินไปจนถึงกองดินก้อนใหญ่ ซึ่งเหมือนจะเป็นหลุมศพแบบเก่า ฉันเห็นโครงกระดูกส่วนหนึ่งโผล่ออกมา แต่ที่แปลกคือไม่มีร่องรอยของการขุดหา ฉันคิดว่าคนที่ถูกฝังตรงนี้คงตายโหงมาก บางทีอาจจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นที่นี่ ฉันกับเพื่อนนั่งลงบนก้อนหินใกล้ๆ และลองพูดคุยกับผีที่ยังค้างคาอยู่ ฉันขอให้ผีบอกว่าตายเพราะอะไร แล้วทำไมถึงยังไม่ไปเกิด บรรยากาศเริ่มหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นชัดเจนมากขึ้น ฉันรู้สึกว่ามีมือเย็นๆแตะที่ไหล่ฉัน แต่เมื่อหันไปก็เห็นแค่ความมืด ฉันถามเพื่อนว่ารู้สึกไหมว่ามีใครอยู่ข้างหลัง เพื่อนก็พยักหน้าอย่างหวาดกลัว ฉันตัดสินใจจะเดินกลับแต่ก็รู้สึกเหมือนถูกดึงไว้ เหมือนผีอยากให้ฉันอยู่ฟังเรื่องราวของมัน ฉันไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็พร้อมฟัง เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงพูดชัดเจน ผีเล่าเรื่องราวของคนที่ตายที่นี่ ว่าพวกเขาถูกฆาตกรรมในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก ไม่มีใครรู้ว่าผู้ร้ายคือใคร ฉันกับเพื่อนนั่งฟังอย่างตั้งใจ เสียงเล่าเรื่องของผีทำให้ฉันรู้สึกเศร้าใจ หลายคนที่ตายไม่มีโอกาสพูดความจริง และวิญญาณพวกเขายังวนเวียนในป่านี้ ฉันถามผีว่าทำไมถึงไม่ไปผุดไปเกิด ผีตอบว่าเพราะความแค้นและความเจ็บปวด ฉันบอกว่าฉันจะช่วยหาความจริงให้ ถ้าฉันช่วยได้ผีก็ขอแค่ได้รับการปลดปล่อย ฉันกับเพื่อนตกลงช่วยผี และออกตามหาหลักฐานในแยกวัดป่า ฉันเริ่มรู้สึกกลัวแต่มั่นใจว่าจะทำได้ เพื่อนก็เตรียมพร้อมเช่นกัน ฉันบอกผีว่าจะกลับมาหาอีก ผีก็สัญญาว่าจะช่วยชี้ทางให้ เมื่อฉันและเพื่อนเดินออกจากป่า ฉันรู้สึกเหมือนมีใครมองตามอยู่ หลังจากวันนั้นฉันไม่หยุดคิดถึงเรื่องผีตายทั้งกลม ฉันกลับไปหาข้อมูลเกี่ยวกับแยกวัดป่า ฉันพบว่ามีบันทึกเก่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ฆาตกรรม ซึ่งถูกปกปิดและไม่มีใครพูดถึง ฉันกับเพื่อนเริ่มรวบรวมหลักฐาน และเตรียมตัวกลับไปที่ป่าอีกครั้ง ฉันรู้สึกว่าต้องเปิดเผยความจริงให้ได้ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น คืนที่ฉันกลับไปที่แยกวัดป่า บรรยากาศยังคงเงียบสงัด ฉันกับเพื่อนเริ่มหาหลักฐานอย่างละเอียด และได้พบสิ่งของเก่าที่ซ่อนอยู่ในดิน ฉันรู้สึกว่าความจริงใกล้จะถูกเปิดเผย แต่ก็เริ่มได้ยินเสียงที่น่ากลัวมากขึ้น เหมือนผีบางตนไม่ต้องการให้เรื่องราวถูกเปิด ฉันต้องเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตอนที่สองเงามืดในแยกวัดป่า หลังจากวันนั้นฉันกับเพื่อนกลับมาเตรียมตัว ฉันรู้สึกหนักใจแต่ก็พร้อมสู้เพื่อความจริง เพื่อนช่วยฉันรวบรวมอุปกรณ์จำเป็น เราตัดสินใจกลับไปแยกวัดป่าในค่ำคืนนี้ แสงจันทร์สาดส่องผ่านกิ่งไม้บางส่วน เสียงสัตว์กลางคืนทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้น ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจับตามอง แต่ฉันไม่อยากถอยหลังก่อนจะได้คำตอบ เราค่อยๆเดินเข้าไปในป่าอีกครั้ง เห็นซากวัดเก่าๆที่เหมือนจะรอคอยใครสักคน ฉันกับเพื่อนเริ่มหาหลักฐานที่ฉันเจอเมื่อก่อน ด้วยความเงียบและระวังตัวทุกย่างก้าว ระหว่างเดินฉันเห็นเงาร่างคนยืนอยู่ไกลๆ แต่เมื่อฉันเข้าไปใกล้เงานั้นก็หายไปทันที ฉันถามเพื่อนว่ามีใครเห็นไหม เพื่อนตอบว่าเห็นเหมือนกันและรู้สึกขนลุก เราพยายามหาข้อมูลในบริเวณนั้น และเจอจดหมายเก่าซ่อนอยู่ใต้กองดิน จดหมายเขียนด้วยลายมือขยุ่มค่ำแต่ชัดเจน มีข้อความบอกเล่าเรื่องราวที่ถูกปิดซ่อน ฉันอ่านออกเสียงให้เพื่อนฟังทีละบรรทัด จดหมายบอกว่าใครสักคนถูกทำร้ายจนตาย และคนที่ทำเป็นคนใหญ่คนโตในหมู่บ้าน มีคนปกปิดความจริงไม่ให้เรื่องแดง ฉันกับเพื่อนเริ่มรู้ว่าความจริงยิ่งใหญ่กว่าที่คิด และฉันต้องเตรียมใจรับมือกับสิ่งที่จะตามมา บรรยากาศเริ่มเย็นเยือกมากขึ้น เสียงแปลกๆก็ดังขึ้นรอบตัว ฉันรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดให้เดินไปที่ซากศาลา เมื่อไปถึงเห็นวัตถุบางอย่างวางอยู่บนพื้น ฉันหยิบขึ้นมาดูเป็นพระเครื่องเก่าที่แตกหัก ฉันสงสัยว่ามันมีความสำคัญอะไรหรือเปล่า ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากป่าลึก ฉันกับเพื่อนสะดุ้งและรีบมองหาแหล่งที่มา แต่ไม่เห็นอะไรมีเพียงความมืดและความเงียบ ฉันรู้ว่าผีที่นี่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย ฉันพยายามพูดกับวิญญาณเหล่านั้นด้วยความเคารพ บอกว่าจะช่วยเปิดเผยความจริงให้หมด บรรยากาศกลับมาสงบลงอย่างน่าประหลาดใจ เหมือนผีบางตนเริ่มยอมรับและอยากช่วย ฉันกับเพื่อนตัดสินใจตั้งกล้องและบันทึกเสียง เพื่อเก็บหลักฐานในคืนถัดไป ฉันรู้สึกว่าผีบางตนเริ่มปรากฏตัวบ่อยขึ้น และฉันได้ยินเสียงร้องให้กับเสียงพูดจาเบาๆ ฉันเชื่อว่าการบันทึกนี้จะช่วยพิสูจน์เรื่องราว และทำให้ความจริงไม่ถูกกลบซ่อนอีกต่อไป ฉันกับเพื่อนตั้งใจจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อหาคำตอบและช่วยปลดปล่อยวิญญาณ แต่ฉันรู้ดีว่าความมืดในแยกวัดป่ามันไม่ง่ายที่จะสู้ และต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่าที่คิด ฉันพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่าง เพื่อให้ผีเหล่านั้นได้พักผ่อนอย่างสงบ ตอนที่สามคืนที่ไม่มีใครกล้ากลับ คืนนี้ฉันกับเพื่อนเตรียมพร้อมกลับไปแยกวัดป่า อุปกรณ์ครบทั้งกล้องไฟฉายและเครื่องบันทึกเสียง บรรยากาศเย็นเยือกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา เราก้าวเข้าไปในป่าด้วยความระมัดระวังสูงสุด เสียงใบไม้กรอบแกรบใต้เท้าดังชัดเจนในความเงียบ ฉันสังเกตเห็นร่องรอยเท้าที่ไม่ใช่ของเรา บางทีผีเหล่านั้นอาจกำลังเดินตามเรามา เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ทำให้แสงไฟฉายสั่นไหว ฉันจับมือเพื่อนแน่นเพราะความรู้สึกหวาดกลัว เดินไปจนถึงจุดที่เคยพบพระเครื่องเก่า ฉันวางกล้องและเริ่มบันทึกเสียงทันที ขณะที่ฉันบันทึกเสียงอยู่นั้น ได้ยินเสียงบางอย่างเบาๆใกล้เข้ามา เสียงคล้ายคนพูดขอความช่วยเหลืออย่างเจ็บปวด ฉันกับเพื่อนพยายามตั้งสติและฟังให้ชัด ทันใดนั้นเงาร่างดำลอยขึ้นมาจากพื้นดิน เป็นเงาคนที่ไม่มีใบหน้าช้าๆเคลื่อนไหวเข้าหาเรา ฉันรู้สึกใจเต้นแรงจนแทบหยุดเต้น แต่ฉันพยายามพูดปลอบใจเงานั้นอย่างใจเย็น ฉันถามว่าเธอต้องการอะไรและทำไมยังอยู่ที่นี่ เงานั้นยื่นมือมาหาฉันเหมือนขอความช่วยเหลือ ฉันรู้ว่านี่คือวิญญาณหนึ่งในผีตายทั้งกลม ที่ยังไม่อาจไปไหนเพราะความทรงจำอันเจ็บปวด ฉันบอกกับวิญญาณนั้นว่าจะช่วยเธอ แต่ต้องรู้ความจริงทั้งหมดก่อน เธอเริ่มเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดผ่านเสียงกระซิบ ว่าถูกทรยศจากคนที่ไว้ใจที่สุด ฉันกับเพื่อนฟังด้วยความสงสารและตั้งใจ เพราะเรื่องราวนี้สำคัญมากกับการปลดปล่อยผี วิญญาณเล่าว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น และใครคือคนที่ทำให้พวกเขาตายโดยไม่เป็นธรรม ฉันเริ่มเห็นภาพเหตุการณ์ในใจอย่างชัดเจน เพื่อนช่วยจดบันทึกทุกอย่างที่ได้ยินอย่างละเอียด ฉันรู้สึกว่าความจริงกำลังใกล้จะถูกเปิดเผย แต่ก็ต้องระวังกับผีบางตนที่ไม่อยากให้เรื่องแดง เมื่อวิญญาณเล่าเรื่องจบลง ฉันขอบคุณและบอกว่าจะทำให้เรื่องนี้จบ เธอยิ้มบางๆก่อนค่อยๆลอยขึ้นฟ้า บรรยากาศในป่ากลับมาสงบเหมือนเดิม ฉันกับเพื่อนเก็บอุปกรณ์แล้วออกจากป่า แต่ฉันรู้ว่าภารกิจยังไม่จบแค่นี้ ฉันต้องรวบรวมหลักฐานและหาทางพิสูจน์ เพื่อทำให้ความจริงไม่ถูกลืมเลือนไป คืนนี้ฉันเรียนรู้ว่าความกล้าและความเชื่อใจสำคัญมาก และว่าบางครั้งผีไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่ต้องการให้เราเข้าใจและช่วยปลดปล่อย ฉันพร้อมแล้วสำหรับการเผชิญหน้าต่อไป ตอนที่สี่ ปริศนาในซากวัดเก่า ฉันกับเพื่อนกลับมาที่แยกวัดป่าอีกครั้ง คืนนี้เราตั้งใจหาความจริงให้ลึกขึ้น ซากวัดเก่ายังคงดูน่ากลัวเหมือนเคย แต่ฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างรอให้ค้นพบ เราค่อยๆเดินสำรวจบริเวณรอบๆ เห็นซากโบราณวัตถุและเศษอิฐหัก ฉันสังเกตเห็นรอยสลักบนเสาเก่าๆ มันเหมือนสัญลักษณ์ที่ซ่อนความลับ ฉันกับเพื่อนใช้ไฟฉายส่องตามรอยสลัก และเริ่มถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน ฉันรู้สึกว่าต้องตีความหมายของสัญลักษณ์นี้ เพราะมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องผีตายทั้งกลม ขณะที่ฉันกับเพื่อนตรวจสอบซากวัด ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางไกล ฉันกับเพื่อนหยุดเดินและตั้งใจฟัง เสียงนั้นเหมือนคนเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนเฝ้าดูอยู่ในเงามืด แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่มีใครเห็น เสียงฝีเท้าค่อยๆห่างออกไปอย่างลึกลับ ฉันเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่ควรเข้าใกล้ ฉันกับเพื่อนพยายามตั้งสติและเดินต่อ เราพบช่องทางเดินลับที่ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ ฉันมั่นใจว่านี่อาจเป็นทางเข้าไปยังสถานที่สำคัญ ซึ่งอาจซ่อนเรื่องราวความลับของผีตายทั้งกลม ฉันกับเพื่อนค่อยๆเดินเข้าไปในทางลับ บรรยากาศเย็นลงอย่างรวดเร็วผิดปกติ เสียงลมพัดผ่านและเสียงบางอย่างกระซิบใกล้ๆ ฉันรู้สึกว่าต้องระวังตัวให้มากที่สุด เมื่อเดินลึกเข้าไปเราเห็นประตูไม้เก่า ประตูนี้ดูถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ฉันดันประตูออกอย่างช้าๆและเดินเข้าไป ภายในเป็นห้องเล็กๆมีของเก่าๆวางกระจัดกระจาย ฉันกับเพื่อนพบจดหมายและสมุดบันทึกเก่า ฉันเปิดอ่านและพบข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต เรื่องราวความแค้นและความผิดพลาดซ่อนอยู่ในนี้ นี่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยปลดปล่อยผีทั้งหมด ฉันกับเพื่อนใช้เวลาศึกษาจดหมายและสมุดบันทึก พบเรื่องราวของกลุ่มคนที่ถูกทรยศและฆ่าปิดปาก ความจริงถูกซ่อนเร้นโดยผู้มีอำนาจในหมู่บ้าน และทำให้วิญญาณพวกนั้นไม่สามารถไปไหนได้ ฉันรู้สึกหนักใจแต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จะเปิดเผยความจริงและช่วยวิญญาณเหล่านี้ ฉันและเพื่อนเตรียมตัวเพื่อคืนที่จะเปิดโปง แต่ก็รู้ว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่อันตรายที่สุด ฉันหยิบกล้องและบันทึกข้อมูลทุกอย่างไว้ พร้อมคำมั่นสัญญาว่าจะทำให้เรื่องนี้จบ ฉันก้าวออกจากซากวัดด้วยใจที่เข้มแข็ง พร้อมเผชิญหน้ากับความมืดและความจริงที่ซ่อนอยู่ ตอนที่ห้าคืนแห่งการเปิดเผย คืนนี้ฉันกับเพื่อนกลับมาแยกวัดป่าอีกครั้ง ตั้งใจจะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ในที่นี่ อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างตั้งกล้องและเครื่องบันทึกเสียง ฉันรู้สึกว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่เปลี่ยนทุกอย่างไป แสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไม้ทำให้เงายาวขึ้น บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ฉันกับเพื่อนเดินเข้าไปยังจุดที่เคยเจอประตูไม้ ด้วยใจที่หนักแน่นและพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งไม่รู้ ทันใดนั้นเสียงกระซิบก้องกังวานทั่วบริเวณ เสียงของผีตายทั้งกลมที่ยังไม่สงบสุข ฉันเปิดเครื่องบันทึกเสียงและตั้งกล้องถ่ายภาพ เพื่อนช่วยฉันส่องไฟไปรอบๆเพื่อเก็บรายละเอียด เงาร่างบางๆเริ่มปรากฏตัวขึ้นทีละคน พวกเขายืนรวมตัวกันรอการปลดปล่อย ฉันพูดกับวิญญาณเหล่านั้นอย่างเคารพ สัญญาว่าจะทำให้ความจริงถูกเปิดเผยให้หมด ฉันเริ่มอ่านข้อความจากจดหมายและสมุดบันทึก เปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนเร้นมากว่าหลายสิบปี วิญญาณค่อยๆเผยความทรงจำที่ชัดเจนขึ้น พวกเขาเล่าถึงเหตุการณ์โหดร้ายและความอยุติธรรม เสียงลมแรงขึ้นและใบไม้ปลิวว่อนเต็มไปหมด ฉันรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ปลดปล่อยออกมา ผีบางตนเริ่มลอยขึ้นและยิ้มอย่างสงบ เหมือนพวกเขาได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยเต็มที่ บรรยากาศในแยกวัดป่ากลับมาสงบอีกครั้ง ฉันกับเพื่อนรู้สึกโล่งใจอย่างมาก เพราะวิญญาณเหล่านั้นได้ไปผุดไปเกิดอย่างสงบ ฉันบันทึกภาพสุดท้ายก่อนเดินออกจากป่า ด้วยหัวใจที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความสุข ฉันรู้ว่าภารกิจครั้งนี้สำเร็จแล้ว และฉันจะไม่ลืมเรื่องราวผีตายทั้งกลมนี้ไปตลอด ตอนที่หกคืนสุดท้ายแห่งการปลดปล่อย คืนนี้ฉันกลับมาแยกวัดป่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปมาก ความมืดดูไม่กลัวเหมือนแต่ก่อน เหมือนมีบางอย่างคอยปกป้องฉันอยู่ ฉันเดินเข้าไปยังจุดที่เคยพบวิญญาณ เตรียมอุปกรณ์เพื่อบันทึกเหตุการณ์ครั้งสุดท้าย ฉันพูดกับตัวเองว่าต้องทำให้สำเร็จ เพื่อวิญญาณเหล่านั้นจะได้ไปสู่สุคติ เสียงลมกระซิบเบาๆเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้น่ากลัวเหมือนแต่ก่อน เสียงนั้นเหมือนเป็นคำขอบคุณและความหวัง ฉันรู้สึกว่าผีเหล่านั้นเริ่มปล่อยวางความทุกข์ ฉันพูดกับวิญญาณเหล่านั้นอย่างอ่อนโยน ขอบคุณที่ช่วยชี้ทางและให้ความจริง บรรยากาศรอบตัวดูสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแสงสว่างจากวิญญาณที่ได้รับการปลดปล่อย เงาร่างวิญญาณเริ่มลอยขึ้นและค่อยๆจางหาย ฉันรู้สึกน้ำตาคลอเบ้าแต่เต็มไปด้วยความสุข ความเงียบสงัดเข้ามาแทนที่ความหวาดกลัว ฉันรู้ว่านี่คือจุดจบของเรื่องราวทั้งหมด ฉันถ่ายภาพและบันทึกเสียงเพื่อเก็บความทรงจำ และบอกกับตัวเองว่าจะไม่ลืมประสบการณ์นี้ วิญญาณเหล่านั้นได้พบความสงบอย่างแท้จริง และฉันได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพวกเขา เมื่อฉันออกจากแยกวัดป่าในเช้าวันใหม่ ฉันรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เรื่องราวผีตายทั้งกลมจะเป็นบทเรียนล้ำค่า ที่สอนให้ฉันเข้าใจและเคารพวิญญาณ ฉันพร้อมแบ่งปันเรื่องนี้กับคนอื่นๆ เพื่อให้ความจริงไม่ถูกลืมหรือถูกปกปิดอีก และฉันเชื่อว่าทุกวิญญาณสมควรได้รับความสงบ นี่คือจุดจบของการเดินทางที่ยาวนานของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องราวผีตายทั้งกลมในแยกวัดป่า เรื่องนี้เป็นบทเรียนให้เรารู้จักความกล้าและความเมตตาต่อวิญญาณ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวลี้ลับตอนต่อไป สวัสดีครับ